ลองเปิดเปิดดูแล้วกันว่า พี ดี เอฟ ที่ส่งไปเนาะ หน้าที่แต่ละฝ่ายนี่ก็ลองไปดูเอาเองเนาะ หน้าที่หน้าเสาธงนี่ ก็คร่าวๆมาได้แบบคร่าวๆมาโอเค ลองลองเปิดไปดูคำว่า นโยบาย ของเรา เวอร์สองอะเวอร์สองอะลองเปิดไปดู เวอร์ชันสอง ในนี้ก็เป็น ที่ ก็ตัดนโยบายคุมแถวสร้างระเบียบเอ้ย คุมแถวอะไร สักอย่างเนี่ยจำไม่ได้ คุมแถวสร้างระเบียบ ตัดออกใช่ไหมก็ตัดออกก็เหลือประมาณสิบหกนโยบายเอ้ย
เปิดไมค์เลยเนี่ย เออเปิดไมค์จริงละ
เหลือแปดนโยบายเหลือแปดนโยบาย
ช่างแม่ง
แล้วก็ใส่ชื่อคนที่รับผิดชอบไปแล้วก็ สิ่งที่เป็นของรางวัลอะไรนี่ก็แก้ไปเลยเนาะแก้ไปว่าที่เราตกลงกันวันก่อนที่คุยกัน แก้ไปว่าราคาเท่าไหร่เท่าไหร่ แก้ไปเท่าไหร่เท่าไหร่ ก็สามารถที่จะบอกภายหลังได้นะคนที่ ใส่ชื่อไปแล้วว่าให้ ว่าทำนโยบายนี้ช่วยช่วยฝ่ายแต่ละฝ่ายเนาะบอกได้ว่าทำ ไม่ไหวขอโยกไปฝ่ายนู้นฝ่ายนี้ก็มาบอกได้ เนาะ อันนี้คือสิ่งที่เรา เอ่อมอบหมายให้คนไปเบื้องต้นเนาะ แล้วก็ นโยบายบางนโยบายก็ชัดเจนก็ยังไม่มากเนาะ ชัดเจนไม่มากจริงๆเลยล่ะ อย่างที่เกมเคยพูดไปใช่ไหมล่ะ แต่บางอย่างมันก็ ตัดสินใจแบบ ที่ อะไรแหละ ตอนเราลงมือก่อนอ่ะเออมันถึงจะดีเนาะบางทีมันดีกว่าก่อนที่เราวาง วางไว้ไกลมันก็มีเหมือนกันเนาะ เออ มันอาจจะเห็นผลดีกว่าเนาะผู้คนที่ลงไปทำจริงๆเนาะ อืม ลองเปิด นโยบายเนี้ยจะสามารถแก้ได้หมดเลยนะเออ ทั้งงบทั้งนี้เนาะวิธีการเนี่ยลองเปิดนโยบายที่เสนอให้โรงเรียนทำอันนี้ เขาเป็นคนคิดอะเนาะว่าจุดตรงไหนจุดบางจุดอะเนาะ อืม จุดบางจุด ไอ้ตรงเนี้ย เสนอให้ทางโรงเรียนทำเนี่ย ในข้อที่หนึ่งนะเนาะถ้าเกิดเราไล่ดูเนาะ เสนอของห้องเพื่อคณะกรรมการประธานนักเรียนตรงนี้ เรายังไม่ได้พูดคุยกันเลยอย่างจริงจังเลยเนาะว่าเราจะเอาห้องไหน ถ้าเกิดเป็นห้องเก่าก็ห้อง to be number one ห้อง to be number one แต่ถ้าเกิดเรายื่นเสนอห้องที่เราคิดว่าเราชอบอย่างที่เราเคยตกลงกันไว้ว่าเราอยากได้ อยากจะได้ห้องพืชห้องพืชคือห้องตรงห้องประชาสัมพันธ์ใช่ไหม ห้องประชาสัมพันธ์ ห้องประชาสัมพันธ์เนี่ย อืม แล้วมีครูหลายคนแย้ง แย้งเราแล้วนะว่า เขาอาจจะไม่ให้เรา ครับไม่ให้เรา แต่ห้องนั้นก็ยังมองว่ามันเป็นห้องที่ดีเนาะ เราไม่ได้เปลี่ยนชื่อห้องหรือว่า เอาของในห้องนั้นออกไปเนาะ เราแค่ขอใช้ห้องนั้นนะเนาะ อืม เราก็ต้องมีเหตุผลของเรา ตรงนี้เรายังไม่ได้ตกลงกันเลย อืม เอาจริงอยากให้ตกลงกัน ตามจริงจะวันนี้แหละ แต่ว่า ตามจริงอยากจะให้ ไอ้ตรงหน้าที่ของสภานักเรียนที่เป็นทั้งประธาน ทั้งในประธานในสภา เลขาในสภาเนี่ย อยากจะให้ ตามจริงอยากจะให้มาจบวันนี้แหละ แต่ ที่ไปหาอะไรมาเนี่ยเนาะ มันยังไม่ชัดเจนของหน้าที่เนาะ หน้าที่ยัง อันนี้ก็เคยอยู่ในสภานักเรียนเนี่ย แต่ว่าไม่ค่อยเข้าใจหรอกว่าตำแหน่งมันมีอะไรบ้างอะเนาะ อืม ในการเลือกประธานสภาที่เราจะเสนอไปเนี่ย เราต้องเป็นคนเสนอไป เออ จะมีคนเสนอชื่อใครแล้วแต่ในสภา แต่เราจะเสนอของเราไป เราไปโหวตกันเนาะในสภาว่าใครจะได้เป็น ประธานสภา แล้วก็เลขาที่เราจะตั้งขึ้น อืม เลขานี่ก็คือหน้าที่หลักๆเลยก็คือ เป็นคนที่จดทุกคำ แทบจะทุกคำพูดเลยอ่ะ ต้องจดให้ทัน ต้องจดให้ทันเลยอ่ะ ตอนเขาพูดอะไรกัน เขามีการเสนออะไรกัน จด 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 แล้วเลขาเนี่ยจะทำหน้าที่ในเรื่องของ สรุป หลัง หลัง หลังจบปั๊บ ไม่ได้พูดสรุปนะ แต่ แต่ทำลงไปในเอกสารสรุปว่า อืม วันเนี้ยเขาพูดนโยบายครั้งที่แล้วเนี่ย เออ สมมุติเราประชุมครั้งนี้เสร็จปั๊บ เลขาก็ไปนั่งจด นั่งเอาที่จดเนี่ยลง ลงกระดาษ ปั๊บ ปั๊บ แล้ว มีการเสนออะไรแล้วแต่ ปั๊บ มัน เรา แล้วทางโรงเรียนก็จะมาบอกเราเขาจะรับไหม รับไม่รับ เลขาก็ใส่ไปรับไม่รับใน ในกระดาษนะ แล้วเราก็ให้ปริ้น ให้คนที่เป็นสมาชิกสภา อืม สมาชิกสภา อันนี้ก็พูดคร่าวๆเฉย อย่าให้เห็นหน้าที่เนาะ ประธานในสภาก็คุม คุม คุม คุมเฉยๆอะ คุมว่า เออ ให้มันเป็นวาระที่หนึ่ง อย่าง อย่างนี้นะ เขามีพูดกันอย่างนี้ เสร็จปั๊บ ไปวาระสอง วาระสาม วาระสี่ มีสี่วาระ อืม ที่ส่งไว้ในรูปมันแหละ เสนอกีฬาแบดมินตันและเกมฟรีไฟลงในกีฬาสี ไอ้ตรงนี้เขาใส่ข้อแม้ว่า กีฬาสีควรจัดเมื่อเราอยู่ในวาระ ถ้าหลังจากนี้ขึ้นอยู่กับว่าทางโรงเรียนจะจัดหรือไม่ แล้วก็โรงเรียนจะเป็นคนจัดเองหรือเราจะช่วยหรือเปล่า ตรงนี้เนาะ อยากให้มีความแน่ชัดเนาะ อยากจะให้ตกลงกันเลยนะจริงๆ อืม ถ้าหยกเพิ่งเข้ามาใช่ไหม ก็ลองเปิดไปดูนโยบายที่เราเสนอให้ทางเรียนเนาะ เป็น พี ดี เอฟ ที่ส่งไปอะ เสนอกีฬา Free Fire ลงในกีฬาสีเนาะ อันนี้ก็เขียนมาเฉยๆเนาะ เป็นเค้าโครงคร่าวๆเนาะ ไอ้เสนอให้ทางเรียน เอ่อ นักเรียนหญิงถักผมเปียและรวบผมมาโรงเรียนได้ เราเสนอไปเลย เราอาจจะไม่มีวิธีการอะไรมากมายเนาะ ให้โรงเรียนไปตัดสินเอา แต่อย่างกีฬาสีแบดมินตันเนี่ย เนาะ ที่เสนอไปทั้ง Free Fire มันก็น่าจะมี เขาเรียกอะไร เหตุผลที่มากกว่าเก่าเนาะ เราถึงจะยื่นเสนอให้เขาได้ อันนี้คือไม่ได้ ไม่ได้ อันนี้ให้มาดูแบบเนื้อหาคร่าวๆเนาะที่เขียนลงไปเนาะ สามารถมาทักลงไปในกลุ่มว่าเฮ้ยแก้ตรงนี้นะ แก้ตรงนี้นะ เออ ก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่านี่มันเป็น อืม ความคิดของคนเดียวเนาะ สามารถที่จะแก้ได้หมดเลย กีฬาสีอย่างนี้อย่างนี้นะ เราจะเสนอไปในแบดมินตัน จัดยังไง อะไรยังไงเนี่ย แบบวิธีการแบบละเอียดขึ้นนิดนึงอะเนาะ อืม แต่ถ้าเกิดเราบอกว่าเสนอไปแบดมินตัน Free Fire เข้าไปเลยเนี่ย เออ โรงเรียนก็รู้แหละเนาะ รู้แหละ รู้เข้าใจเลย อ๋อ เขาอยากจะให้เข้ามานะ ทางโรงเรียนก็น่าจะมีวิธีการของเขาที่จะทำเนาะ อย่างสี่ เขาเสนอให้สนับสนุนอุปกรณ์กีฬาให้มากขึ้น ตรงนี้อยากให้ฝ่ายกีฬาเนาะ เออ เดี๋ยวก็ไปช่วยด้วย เดี๋ยวนี้ไปช่วยด้วย ว่าไปถามคนเล่นกีฬาเนาะว่าอุปกรณ์เรา เราอาจจะเสนอไม่ทั่วถึงเนาะ ถ้าเกิดเราไม่ได้สำรวจอะไรก่อน ก็มีอุปกรณ์อะไรอยากให้เพิ่มบ้าง มีอุปกรณ์ที่อยากจะนอกเหนือจากโรงเรียนไหม มีอุปกรณ์ที่อยากซ่อมไหมเนาะ สามข้อนี้อยากให้ได้เนาะ จากที่เราจะไปถามเขา เดี๋ยวจะไปตัดสินใจอีกที ขอเป็นคนตัดสินใจด้วยเนาะ อืม อันนี้ก็เสนอให้ทางสหกรณ์ขายของได้ ที่ไม่ใช่น้ำเปล่านมอะเนาะ ไม่เกินแปดโมงสี่สิบ อันนี้เสนอปั๊บโรงเรียนก็น่าจะรู้เรื่องเลย ไม่ต้องมีแบบ อันนี้เนาะ ไม่มีแบบ อย่าง อะไรนะ เสนอกีฬาแบดมินตัน Free Fire เข้าไปเนี่ย โรงเรียนอาจจะคิดแบบเนี่ย ค่อนข้างคิดเยอะเนาะ อันนี้เราพูดไปข้อห้า เสนอให้ทางสหกรณ์ขายของ ที่ไม่ใช่น้ำเปล่า โรงเรียนก็รู้เลย อ๋อ เขาอยากให้เราเป็นแบบนี้ด้วย อย่างหก เพิ่มอุปกรณ์ทำความสะอาดให้ห้องเรียน เอ้ย ในห้องเรียนให้เพียงพอ ตรงนี้เราอาจจะไม่ได้เสนอแบบทุกห้องนะ ก็มีวงเล็บไว้ว่ายกเว้นห้องพักครูนะ ครูก็น่าจะรู้ว่าเขาขาดอะไร แล้วก็ขอเองก็ได้ ได้เนาะ แต่ถ้าเกิดเป็นพวก ห้องที่นักเรียนเป็นเรียนเนาะ แล้วครูไม่ได้ประจำ เออ อยากได้เป็นห้องนั้นมากกว่า ก็สำรวจ เราเป็นคนสำรวจเลย อยากจะให้เป็นฝ่ายอาคารหลักๆเลยช่วยกัน สำรวจอุปกรณ์ที่ขาดเหลือ มีอะไรบ้างแต่ละห้อง แล้วก็สำรวจความพอใจของคนที่จะใช้ห้องนั้นว่าต้องการไหม เราไม่ได้สำรวจทุกคนหรอก อาจจะสำรวจแค่คนที่เป็นหัวหน้าอย่างเงี้ยเนาะ สองสามคนเนาะ พอ เพราะอยาก เพราะเชื่อว่าทุกคนก็อยากจะได้อุปกรณ์ทำความสะอาดมากขึ้นแหละ แต่เราอยากจะให้ เราไม่ได้เสนอแบบว่า เอ้ย เพิ่มอุปกรณ์ทำความสะอาด เอ่อ ไม้กวาดสี่อย่างงี้ไม่ใช่ ไม้กวาดห้องนี้สี่ เอ้ยทุกห้องสี่ สี่ไม้ หรือว่าไม้ถูหนึ่งไม้เพิ่มไปเลยบางอย่าง ห้องเขาอาจจะมีเนาะ เออมี แต่ถ้าเกิดเราทำแบบนี้ มันน่าจะหางบคร่าวๆให้ทางโรงเรียนได้เนาะ โรงเรียนไม่ต้องไว้จัดการที่หลัง เจ็ดคือเสนอให้ทางโรงเรียนมีถังขยะตามจุดที่เราทิ้งขยะเนาะ ตรงนี้ก็ฝ่ายอาคารเราต้องสำรวจว่า ไม่ ไม่จำเป็นฝ่ายอาคารก็ได้ แต่นี้บอกว่าเป็นฝ่ายอาคารเลยว่า เดี๋ยวลอง ไอ้ทุกนโยบายเนี่ย เราไม่ต้องเร่งรีบเหมือนนโยบายที่เราจะทำหรอกเนาะ เออ ไม่ต้องเร่งรีบ อย่างน้อยกีฬาสีไม่ได้จัดเทอมนี้แน่นอน แต่ก็ต้องไปลุ้นเทอมหน้าว่าจะจัดไหม อืม ไม่ต้องเร่งรีบ เราก็เสนอได้เนาะ เอาสำรวจแล้วก็เสนอได้ก่อน ไอ้ แต่ที่สิ่งที่เราจะทำมันควรที่จะเร่งหน่อย เร่งกว่านี้หน่อย เจ็ด เสนอให้ทางสหกรณ์ เอ้ย โรงเรียนทิ้งขยะถูก อันนี้ไปแล้ว แปด คือเสนอให้ทำชั้นวางเท้า ต้องมีการสำรวจ เอ่อ ตามจุดที่ว่าเราจะวางตรงไหนเนาะ ตามจุดขอเป็นจุดเลยดีกว่า อันนี้ก็ต้องเป็นฝ่ายอาคารอีกแล้ว ก็ต้องดูว่ามันจะเหมาะสมไหม ก็ต้องสอบถามว่าครูที่อยู่ใกล้ตรงนั้นเขาอยากให้มีไหม เนาะ ไอ้ตรงนี้เป็นเรื่องของงบที่น่าจะสูง สูงหน่อยเนาะ เราไม่รู้วัสดุอุปกรณ์แล้วเราตั้งไม่ได้ว่ามันจะราคาเท่าไหร่เท่าไหร่ แต่เราแค่เสนอว่าทำให้หน่อยได้ไหม เดี๋ยวโรงเรียนลองไปคำนวณได้ไหม พวกเราก็ไม่รู้นะ เขาจะใช้อะไรให้ทำให้เราอะ อืม ก็อยากจะให้ปรึกษากันอีกเนาะ อันเนี้ย แก้ได้ทุกจุดนะเนาะ แค่มาพูดว่าวันนี้จะมาบอกว่าแก้ตรงไหน บอกมาเลย ไอ้ตรงนโยบายเสนอเนี่ย ให้ทางโรงเรียนทำ อืม หน้าที่ก็ลองไปดูนะคร่าวๆที่ทำไป หน้าที่หลักๆของแต่ละฝ่ายที่นอกเหนือจากรับผิดชอบนโยบายเนาะ เออ โดย อยากที่จะประชุมก่อนเปิดเรียน ที่เราจะไปเรียนนะ ขออีกครั้งนึงเนาะ ขออีกครั้งนึง ก็คือจะไปประชุมเรื่องว่าใครเนาะ จะเป็นคนที่เราจะเสนอชื่อไปเป็นประธานสภาเนาะ เออ แล้วก็รองประธานไปเนาะ สำคัญมากๆ ถ้าเกิดเราไม่ได้เป็นประธานสภาเนี่ย อืม สำคัญคือเราจะกำหนดเวลาเนาะ กำหนดเวลาประชุมไม่ได้เลย ว่าเราจะประชุมตอนไหน เขาน่าจะเป็นเรื่องของเขาด้วยอ่ะประธานสภา เราจะมีส่วนตัดสินใจยากมาก แต่ที่ถามคุณต้องคือถ้าเกิดเราได้เป็นอะไรประธานสภาอะไรใช่ไหมล่ะเราก็สามารถที่จะกำหนดวันประชุมได้ต่อเดือนนะเนาะปีที่แล้วมีแค่ครั้งเดียวเองเดือนนึงอะ แต่ครูเขาบอกเน้นย้ำว่าให้เป็นวันพฤหัสเนาะ วันพฤหัส อันนี้เราก็ต้องคุยกันอีกทีว่า เนี่ยณตอนนี้เราอยากจะประชุมกี่ครั้งต่อเดือน ในสภาเนาะ อืม ในสภาเนี่ยพูดง่ายๆคือ ตรงนี้ก็คือ ทุกคนน่ะที่เป็นที่เป็นคนตัวแทนไปสามารถที่จะเสนออะไรก็ได้เลยนะเสนออะไรก็ได้ไปในสภาแล้วโรงเรียนจะรองรับอนุมัติให้เราอืม อนุมัติให้เรามันมีสี่วาระเนาะ สี่วาระเลยถ้าเกิดไปเปิดไปดูในในตรงเนี้ยใครลองอ่านอ่านดูแล้วสนใจเนาะ ก็บอกได้เนาะ ประธานนักเรียนกับประธานสภาคงเป็นคนเดียวกันไม่ได้ เนาะ อาจจะเป็นคนเดียวกันไม่ไม่ใช่อาจเป็นคนเดียวกันไม่ได้อืม นี้เราต้องหาคนที่จะเป็นละ โดยโดย เดี๋ยวต้องคุยกับครูต้อมด้วยว่า เลขาอะไรพวกนี้เนาะสามารถที่จะเป็น เลขาพรรคเนี่ย ไปเป็นเลขาอันนั้นได้ไหมประธานได้ไหมประธานสภาได้ไหมเพราะเลขาพรรคเนี่ยหน้าที่อาจจะไม่เยอะ ไอเลเลขาพรรคเนี่ยก็คือเราอะ ตอนประชุมแล้วเรามีการอย่างที่บอก จดบันทึกแทบจะทุกคำพูดเลยในสภานักเรียนที่เห็นเขาเคยเห็นนะ ในสภาเนี่ยเขาจดจดจดแล้วคำพูดที่เขาจดน่ะมันลงในแทบเออว่ะเขาจดเยอะจดแทบทุกคำพูดของวันที่ เขาประชุมกันจริงๆ อืม อาจจะมีอัดเสียงแล้วไปเปิดฟังที่หลังเนาะไม่รู้เขาจดทันได้ไงเนาะ บางคนพูดไวด้วยนะบางคน มันจะมีเรื่องของประธานสภาที่จะแจ้งต่อที่ประชุมสองวาระแรกนี่จำไม่ค่อยได้แล้วเพราะเขาเกี่ยวกับอะไรเนาะ แล้วก็วาระที่สองรองรับรายการเอ่อรายงานการประชุม อันนี้อันนี้ไม่จำไม่ค่อยได้ อยากจะขอรายละเอียดจากครูต้อมไปอยู่นะขอไปละ แต่เขายังไม่ ไม่ <laughs> ค่อยตอบอะไรครูต้อมเขาไม่ค่อยว่าง วาระที่สามวาระอธิบายไม่ไม่ลงมติ ก็คือเป็นเสนอของรุ่นน้องทั้งไม่ใช่รุ่นน้องคนที่เป็น สมาชิกเสนอเสนอขออะไรก็ได้ เดี๋ยวโรงเรียนไปอนุมัติอืมตรงนี้นะ ถ้าเขาตอบตกลงมาเราก็ เลขาคนที่เป็นเลขาก็ ทำบอกว่า มีคนเสนออย่างนี้อย่างนี้นะแล้วเราก็ไปเขียนบอกว่า รับรองไม่รับรองโดยฟังจากโรงเรียน จะบอกเราแล้วเราค่อยไปใส่ ตรงนั้น วาระที่สี่เรื่องอื่นๆเอออันนี้อันนี้เสนอด้วยผู้ผิดแต่วาระที่สามเนี่ยก็คือคุยเกี่ยวกับการทำหน้าที่เนาะ ของเรา เขาก็มีการเช็คชื่อเนาะตรงนี้เราก็ เช็คชื่อคนที่มาเข้าร่วมเนาะ ใครมาไม่มาเนาะ ในในในเรื่องของ หน้าที่หน้าเสาธงเฮ้ยมีวะหน้าที่หน้าเสาธงเนี่ย เขาก็ใส่ใส่ไปแล้วนะ แต่ลืมไปถามบางคนเลยอะ ว่าเขาอันนี้หรือเปล่าเขาใส่ไปแล้วเองมาบอกภายหลังได้นะว่าไม่เป็นอันนี้ไม่ไม่ไม่สามารถที่จะทำได้หน้าที่ได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่ก็มีถามบางคนไปแล้วเขาก็เป็นนะเนาะ อืม ก็มีแบบสำรองไว้เนาะสำรองไว้ สำหรับคนที่ ไม่ได้มาโรงเรียนมาไม่ทันอะไรเงี้ยสำรองไว้ อืม ตอนนี้รู้สึกรู้สึกว่า ลองคุยคุยมาแล้วรุ่นน้องที่ที่ใส่คำว่าทั้ง รุ่นน้องสองคนเอาแค่รุ่นน้องสองคนเนาะที่วางไว้ที่ใส่คำว่าสำรองไว้ตรง คำว่ารุ่นน้องข้างล่างเนี่ยถ้าเกิดไปเปิดดูก็จะมีเนาะแล้วสองคนแล้วก็ รุ่นน้องสองคนเนี้ยจะเป็นสมาชิกฝ่ายกิจกรรมทั้งสองเลย แต่ก็ตามจริงอ่ะจะเอา ฝ่ายวินัยด้วยแต่วินัยถูกยุบไปแล้วเนาะ ถูกยุบไปแล้ว หน้าที่หน้าเสาธงเนี่ยเนี่ย เออไอตรงที่คำว่าสำรองตรงชักธงชาติเนี่ย แล้วเขาบอกว่าอยากให้ใครก็ได้ที่เป็นเพื่อนห้องเรามาช่วยเนี่ย ไม่ได้แบบฟิกว่าใครเนาะตรงนี้สามารถที่จะ พูดได้เลยหน้างานเลยเอ้ยช่วยหน่อยช่วยหน่อยเนาะเราไม่จำเป็นต้องขนาดนั้นเนาะ น่าจะช่วยกันได้ แต่อย่างที่เขาบอกว่าสำรองที่แบบเขียนชื่อไว้แล้วเนี่ย แบบเจาะจงเลยเนี่ย ก็ลองไปพูดหัดพูดมานะ ไอ้ที่เป็นแบบ ทั้งแผ่เมตตาทั้ง เอ่อ คำปฏิญาณคำปฏิคำคติพจน์คำวิสัยทัศน์หรือว่าอัตลักษณ์เนี่ยลองไปหัดพูดมาเนาะ เพราะถ้าเกิดคนที่เป็นตัวจริงแบบคนที่นั้นเขาไม่มาเนาะ เดี๋ยวเราเราเป็นคน พูดเนาะเป็นคนพูดอืม โดยครั้งหน้า จะนัดอีกครั้งนึงก่อนเปิดโรงเรียนนะเนาะประชุม โดยวันนั้นอาจจะพูดถึงกันว่าใครจะเป็นประธานสภา ที่เราจะเสนอไปเนาะเสนอชื่อให้คนในนั้นโหวต อืมแล้วก็ การพูดแก้ไข นโยบายเนาะถ้าเกิดใครเสนอมาในกลุ่มนี้เนาะเอ้ยเสนอมาทั้งกลุ่มทั้งส่วนตัวในทักมาบอกได้เลยบอกอยากแก้ตรงไหนอะไรเงี้ยเนาะ จะแก้ไหมอะไรเงี้ยเพราะว่านี่เป็นความคิดเราคนเดียวก็ไม่รู้ว่าจะถูก ดีหรือไม่ดีเนาะ อืม โดยนโยบายที่เสนอเนี่ย เสนอให้ทางโรงเรียนเนี่ย เรา อืม เราอาจจะผลักดัน จริงแต่อาจจะน้อยกว่า สิ่งที่เราจะทำเนาะ อันนั้นเราต้องทำให้มันดูจริงจังหน่อย หน่อยกว่า กว่านี้ แต่มันก็สำคัญทั้งสองอย่างเนาะ และอยากให้ได้ทั้งสองอย่าง แต่ทั้งเสนออุปกรณ์กีฬาต่างๆ มันค่อนข้างที่จะสูงนะ ราคาลูกบอลลูกนึงกับลูกบาสลูกนึงเนี่ย ก็ต้องอยู่ทางโรงเรียนว่าเขาจะเห็นอะไรไงกับเราไหม อืม วันนี้ก็จบแล้ว ไม่มีอะไรพูดแล้ว แค่มาพูดให้ฟังเฉยๆคร่าวๆ ถึง ถึงไอ้ พี ดี เอฟ ที่ส่งไปเนี่ย
โคตร impossible เลยจริงๆไม่น่า
แค่อธิบายเฉย
ไม่น่าเชื่อ
ส่วนใครมีคำถามอะไรเนาะ
ไม่น่าเชื่อ
ทักได้ทั้งในกลุ่มทั้งส่วนตัว
จบเร็วๆ
อืม ทั้งส่วนตัวเลย เขินอายก็ส่วนตัวเลย ถ้าเกิดทักส่วนตัว